นิสสัน GTR R35 ปี 2024 นะครับทุกคน
2024 คันแรกในประเทศไทย
ครับพูดอีกรอบนะครับว่าที่แรกในประเทศไทย
Clear Edition เราเข้ามา 3 คันเรามีถูกจองหมดเรียบร้อยแล้ว
ถูกจองหมดแล้ว
สามารถส่งออกได้ประมาณ 8 คัน 8 คันนั้นอยู่ที่เราหมดเลย 8 คันนั้นอยู่ที่เราหมดเลย ที่เราหมดเลย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลาซ่ากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอยากจะบอกว่าก็เป็นวันที่ผมค่อนข้างที่จะตื่นโตมากๆเลยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเรานะครับจะไปดูรถเป็นคนแรกๆในประเทศไทยดีกว่าครับที่ได้เจอครับผมก็คือ Nissan GTR R35 ปี 2024 นะครับทุกคนเพิ่งเปิดตัวกันมาทุกคนบอกเลยว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เห็นแล้วก็เป็นคนไทยแรกๆกลุ่มแรกๆที่จะได้เห็นนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูแล้วกันว่าใครเป็นคนเอาเข้ามาแล้วทำราคาได้ข่าวว่าราคาเนี่ยแม่งแบบโคตรดีนะทุกคนแล้วทำราคาได้ขนาดนั้นได้ไงเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าเป็นใครจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่บนนี่ทางด่วนนะครับผมนี่ทางด่วนแล้วก็รถคันนี้นะครับที่ผมขับอยู่เนี่ยแบบบุพเพสันนิวาสอ่ะครบปีรถเพราะเวลาผมใช้รถครบปีทีไรเนี่ยผมก็จะขายตลอดเลยครับคันนี้เอาว่าพร้อมขายแล้วกันเพราะว่าเดือนหน้าก็ครบปีหนึ่งละคันนี้พร้อมขายนะครับผมป้ายแดง5ล้านนะครับซื้อมา3ล้านปล่อยในราคา2,800,000 บาทครับผม2.8 ล้านนะครับหลายๆคนคงถามว่าคันนี้มันดียังไง1มันเปิดประตูได้อ่ะ2ได้ครับทุกคน นี่ครับมันทำแบบนี้ได้เอาว่าใครสนใจทักผมมาด้านล่างนะครับสำหรับคันนี้จูนเรียบร้อยนะครับ standard โรงงานนะครับอยู่ที่365แรงม้าแต่ผมไปจูนมาอยู่ประมาณ430แรงม้านะครับจาก AZC Original แรงบิดอีกประมาณ700นิวตันเมตรนะครับ0 ถึง 100คันนี้ประมาณ3วิไปๆนะครับทุกคนเอาเป็นว่าใครที่สนใจสามารถทักมาได้นะครับคันนี้ผมทำพร้อมขับเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่า Nissan GTR R35 ที่เราจะไปดูวันนี้เนี่ยมันจะหล่อแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเจอที่นู่นเลยดีกว่าไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสถานที่แล้วนะครับอยากจะบอกว่าตอนนี้นะนี่เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามีรถอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับทุกคนที่เห็นเลยตัวนี้พี่แชมป์เอามาแล้วนะทุกคนเอาผ่านตัวใหม่นะครับสวยมากนี่ครับทุกคนตัวนี้เอาผ่านตัวใหม่นะใครที่สนใจนะครับไม่ต้องทักพี่แชมป์นะครับทักผมมานะครับเอาค่าคอมหน่อยต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะพี่แชมป์ก็เริ่มเอารถมือหนึ่งเข้ามาแล้วนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้ GR นะครับตัวนี้จะบอกว่าราคาถูกมากทุกคนถูกกว่าแบบหลายๆที่เลยนะอันนี้ขอบอกเลยว่าถูกจริงๆพี่แชมป์ทำราคาได้ดีมากแล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องสงสัยทำไมได้ล้อกระทะนะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไป modify กันนะฮะก็ไม่ต้องเสียดายแม็กให้เปลืองตังค์เล่นๆนะครับก็เอาตัวนี้ไปโมต่อได้เลยเนี่ยนี่ R35 ตัวนี้เป็นตัว minor change นะครับผมแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวล่าสุดนะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าตัวล่าสุดในงานเนี่ยมันจะหล่อแค่ไหนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่งานเปิดตัวนิสสัน GTR R35 ปี 2024 แล้วครับอยากจะบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกในประเทศไทยนะครับที่เห็นคันจริงนะครับนี่ครับเราอยู่กับ 300 กะรัตไลฟ์โชว์รูมเช่นเคยครับรถมือสองอันดับหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้พี่แชมป์ได้ข่าวว่าทำรถ import มือหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับจะบอกว่าเข้ามาปุ๊บเพิ่งอาจทำสะเทือนวงการครับเดี๋ยวเชิญเจ้าตัวดีกว่าครับพี่แชมป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
วันนี้นะครับโอ้โหพี่วันนี้งานอะไรครับ
เป็นงานเปิดตัว Nissan R35 ครับ GTR
ที่แรกในไทย
ที่ในไทยเป็นโมเดล 2024 แล้วนะคนสงสัย เฮ้ย มันก็มีมาอยู่แล้ว แต่ความภูมิใจของเราคือมันเป็นโมเดล 2024 และเป็นคันแรกของประเทศไทยนะครับ
นี่บอกว่าที่แรกเลยครับยังไม่เคยเห็นในไทยนะรีวิวที่เห็นเป็นคันๆเนี่ยไปหาดูได้เลยไม่มีที่เป็นอยู่ในไทยนะ
ใช่ครับ ไม่มีครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ครับ
เราไปดูรถกันดีกว่า
ได้ครับ
เจ้า Godzilla R35 ถึงแม้จะเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2007 เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์รุ่นหนึ่งที่ลากโฉมมายาวนานถึง 15 ปี แต่เหตุผลนี้ก็ไม่ได้ทำให้เจ้า Godzilla เสื่อมพละกำลังลงไป เรียกได้ว่าทางนิสสันเนี่ยได้ปรับปรุงเพื่อรักษาความสดใหม่เป็นระยะอยู่ตลอดเวลา โดยล่าสุดทางค่ายได้ใช้จังหวะงานออโต้ซาลอนที่จัดขึ้นทุกต้นปี โดยการเปิดตัวรถยนต์นิสสัน GTR R35 โฉมปี 2024 และหลายคนก็บ่นนะครับว่าเฮ้ยจะลากต่ออีกเหรอโฉมนี้ แต่ได้ข่าวมาแว่วๆนะครับว่าโฉมนี้จะเป็น Final Edition แล้วนะครับ เรียกได้ว่าปีหน้าอาจจะมีลุ้นโฉมใหม่ก็ได้ โดยรถที่ 300 กาลาดไลฟ์โชว์รูมนำเข้ามาก็จะเป็น Nissan GTR R35 รุ่น Pure Edition โดยภายนอกนะครับจะมีการเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับ ไฟ daytime รูปแบบใหม่ 6 เหลี่ยม ล้อลายใหม่เป็นล้อฟอสขอบ 20 แต่ก็แอบคล้ายเดิมนั่นแหละครับ และรุ่น Pure Edition มาพร้อมเบรกหน้า 6 pot หลัง 4 pot และภายในรุ่น Pure Edition จัดคาร์บอนมาให้เรียบร้อยเลยครับ wing หลังก็เปลี่ยนกันชนหลังก็เปลี่ยน โดยรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.8 ลิตร 570 แรงม้า แรงบิดที่สูงถึง 637 นิวตันเมตร ทำ0ถึง100 ไม่ถึง 3 วินาทีโหเรียกได้ว่าน่าตื่นตาตื่นใจมากครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูคันจริงและเล่า story คันนี้ว่ากว่าจะได้มาคันแรกของประเทศไทยมันยากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่แชมป์300กะหลาดไลท์กันเลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Nissan GTR R35 ปี 2024 แล้ว
24ครับใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวรถคร่าวๆกันก่อนดีกว่าพี่คันนี้เป็นโมเดลล่าสุดเลยที่เพิ่งเปิดตัวไป
ครับ ใช่ครับ จริงๆเนี่ยมันเปิดตัวเมื่อออโต้ซาลอนเมื่อปีที่แล้ว เมื่อต้นปีปีนี้แหละ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
ระยะเวลาเกือบปีอะถึงจะเริ่มออกมาขาย รถคันนี้คือเป็นโมเดล 2024 คันแรกในประเทศไทยเป็นความภูมิใจของผมนะ
ครับ
มันเป็นความฝันในวัยเด็กว่าถ้ามีโอกาสทำรถนำเข้าเนี่ยอยากจะทำรถรุ่นนี้สมัยก่อน 32 33 34ตอนเด็กแต่มันไม่มีโอกาสไงณวันนี้เราสานฝันด้วยโมเดล R35 2024 คันแรกในไทย
คร่าวๆเลยสำหรับคนที่เป็นแฟน R35 อยู่แล้วมันมีข้ออะไรแตกต่างจากตัวโฉมก่อนบ้างพี่
คือเราต้องยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ ตัวก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าโมเดล 2022 โมเดลคันนี้คือโมเดล 2024 สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือกันชนหน้าเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงกระจังหน้าเนี่ยยาวขึ้นทำให้มิติรถมันดูแบนกว่าเดิมนะครับแล้วก็ที่เห็นเลยจุดสำคัญคือไฟ daylight มันจะ
กระจังหน้ายาวขึ้น ครับ นี่
in trend มากขึ้น
มันจะเป็นหกเหลี่ยม
ใช่เหมือนไฟรังผึ้งซึ่งพื้นฐานของมันเป็นการออกแบบเหมือนกันดั้มอยู่แล้วยิ่งพอใส่นี่ไปมันยิ่งเหมือนแบบกันดั้มสมัยใหม่
มันเหมือนมีก้ามันเหมือนมีเหลี่ยมเนาะคันกอซิล่าทุกคนเข้าใจว่ากอซิล่าป่ะคันนี้คือแบบสวยมากจริงๆแล้วก็ตัวมีตรงไหนพี่ที่แตกต่างจากเดิม
ครับ ไฟหน้ายังเป็นคงเดิมอยู่เหมือนกับโมเดล 2022 แต่สีพวกนี้จะตัดดำแล้ว
ไฟหน้าจะคล้ายเดิม ครับ
ถ้าเป็นตัว 2017 2018 2020 เนี่ยจะเป็นสีเทาหรือนอกจากเป็นรุ่น Black Edition ก็จะเป็นสีดำนะครับ
เอาลืมบอกไปตัวนี้เป็นตัวอะไรนะพี่
ล้อ ต้องบอกแบบนี้ครับ คันที่เข้ามาเนี่ยเป็นโมเดล 2024 รุ่น Pure Edition คันนี้นะครับ แต่เรามีสต็อกอยู่เนี่ยจะมีในส่วนของ Black Edition Black Edition by Nismo แล้วก็ Premium Edition แล้วก็ Track Edition มีครบทุกรุ่นเลยของ
มีคนทุกรุ่น
Mazda 4 ที่ 300 กะรัตนำเข้ามามีครบหมด
ราคาเล้าๆด้วย
ราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่ 10.9 แล้วก็
คันนี้ 10.9
จะขยับเพิ่มขึ้นไปแล้วแต่ sizing ของรถนะครับ
ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้
ได้ครับ จริงๆ ผมต้องบอกแบบนี้ว่า 300 กะรัตได้แตกแบรนด์นำเข้าใหม่ชื่อว่า Real Auto Import โดยบริหารงานให้คุณกำไรแฟนผมมาดูแล แต่ผมจะเป็นเหมือนกับอยู่ด้านหลังดูแลนะครับในเรื่องของรถนำเข้าเพราะผู้หญิงเนี่ยจะละเอียดอ่อนในเรื่องของการดูแลลูกค้ามากกว่าใส่ใจลูกค้ามากกว่าเรา
ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะอุบไปก่อนแล้วกันได้ข่าวพี่แชมป์จะมีโชว์รูมใหม่
นะครับ ใช่ จะขยับโชว์รูมใหม่ครับ เพื่อให้ตอบโจทย์กับการเติบโตของบริษัทของเรา
รอติดตาม ถ้าพี่เปิดวันไหนผมขอไปยินดีด้วยนะครับโอ้ยพี่
โอ้ยินดีต้องเชิญเป็นคนแรก ๆ เลยครับ
โอ้โหขอบคุณครับอ่ะไล่กันมาต่อไปครับทุกคน
นะครับ ล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่ครับล้อแม็กเปลี่ยนใหม่ขอบ20
ขอบ 20นี่ตัวนี้เป็นลายอะไรครับพี่ล้อฟอสเนาะ
ครับ ใช่ครับ เป็นล้อฟอร์ดแล้วก็ขอบ 20 เป็นลายโมเดล 2024 เลยครับ อันเนี้ยมันจะอยู่ในทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Black Edition Premium Edition ยกเว้นที่เป็น Black Edition by Nismo
ก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง
ใช่ ตัวเนี้ยผมต้องบอกว่าออกมาหลายรุ่นมาก พื้นฐานก็จะเป็นในส่วนของ Pure Edition Black Edition Premium Edition Track Edition แล้วก็จะมีในส่วนของ T-Spec T-Spec เสร็จก็ยังมีในส่วน T-Spec by Nismo อีกจะมีใช่
คือมันเยอะมาก
แล้วก็จะมี Nismo Special Edition ที่เป็นสี Stealth Grey อย่างเงี้ยที่คันหนึ่ง30 ล้านก็มีอีกนะครับ
ตัวนี้เป็น Pure Edition
Pure Edition ตัวเริ่มต้นครับ
เบรกน่าจะเป็น6 pot นะพี่หลัง 4 pot นะครับตัวนี้จานใหญ่มากมาดูใกล้ๆนะตัวนี้เบรก6
ใช่ครับ Brembo ใหญ่ครับอันนี้
pot นะครับนี่ใหญ่มากจานใหญ่มากทุกคนอุ้ยเต็มๆอะครับอ่ะต่อไปตามมาดูดีกว่าว่ามีตรงไหนเปลี่ยนไปบ้าง
ถ้าด้านในจะยังคงความเดิมอยู่ครับ เหมือนเดิมในโมเดล 2022 ครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด สิ่งที่ได้เพิ่มเติมคันนี้จะได้ในส่วนของคาร์บอนคอนโซลกลางมาแล้วนะครับ
คอนโซลกลางจะเป็นคาร์บอน
ครับ
นะครับที่สังเกตก็จะเป็นหนัง Nappa Alcantara เนาะพี่ข้างใน
คือพื้นฐานของ Pure Edition เนี่ยเขาจะเป็น Alcantara ผสมกับหนัง เครื่องเสียงจะได้มาเป็นธรรมดา ถ้าเป็นในส่วนของ Black Edition หรือ Premium Edition Black Edition เนี่ยจะเป็นในส่วนของเบาะ Recaro ดำแดง ตัวลำโพงจะเป็นลำโพง Bose แต่ถ้า Premium Edition เนี่ยก็จะสามารถเย็บเบาะหนังเป็นสีแดงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
จะ modify ได้
ใช่ใช่มันสามารถเลือกได้ครับ อย่างอื่นเนี่ยก็แทบจะเหมือนกันหมด
ก็ต้องบอกว่าตัว R35 จริงๆก็ลากยาวมานะพี่เนาะ
เขาว่ากันว่า gen นี้จะเป็น gen สุดท้ายแล้ว
จะเป็นเจนสุดท้าย
แล้วตอนนี้ผมต้องบอกว่า R35 วันนี้คุณเดินไปซื้อที่ญี่ปุ่น ปิดออเดอร์แล้วนะ
ไม่ขายแล้ว
ยังไม่ขายเพราะเหมือนน่าจะผลิตไม่ทัน โมเดล 2024 นี่นะ
พูดอีกรอบนะครับว่าที่แรกในประเทศไทย
ครับผม
เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับทุกคน
ครับแล้วก็ wing หลังเปลี่ยนใหม่
อ่ะวิ่งหลังเปลี่ยนนะครับ
wing หลังเนี่ยเขาจะมี
นี่
aerodynamic มากขึ้นแล้วมี curve 45 องศา
ครับ
ของเก่ามันจะสูงๆแล้วก็ตันๆอย่างนี้อันนี้มันเริ่ม curve 45 องศาครับ
โอ้สวยแล้วก็ตรงนี้เหมือนเปลี่ยนด้วยพี่ตรงเนี้ย
เปลี่ยนใหม่หมดครับเปลี่ยนใหม่หมด
ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเหมือนกัน
ใช่แล้วก็โลโก้เป็นโลโก้นิสสันรุ่นใหม่
เป็นโลโก้ตัวใหม่แล้ว
ครับ สิ่งที่แบบชอบเลยนะประทับใจก็คือกันชนหลัง
ครับ
diffuser หลังสวยมากแล้วก็มีไฟ Time Attack
โอ้นี่คือเดิมเลยเหรอพี่
เดิมเลยครับ
โอ้ diffuser สวยมากทุกคนท่อเดิมก็ไทเทเนียมแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ปลายเป็นไทเทเนียมท่อเดิมน่าจะเป็นตัวเหล็กครับ
อ๋อจะเป็นปลายจะเป็นไทเทเนียมสวยมากทุกคนทุกคนต้องมาเห็นคันจริงนะครับแต่ว่าจะได้มีโอกาสเห็นหรือเปล่าต้องรอดูที่300กะรัตไลท์นะครับ
ใช่ คือต้องบอกคันนี้ว่ามีเจ้าของเรียบร้อยแล้วจริงๆ Gear Edition เราเข้ามา3คันเรามีถูกจองหมดเรียบร้อยแล้ว
มีเจ้าของแล้ว ถูกจองหมดแล้ว
ใช่แต่มันเรามีอัปเดตสต็อกกันนะวันนี้คือต้องบอกว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่คร่าวๆนะเขาบอกว่าสามารถส่งออกได้ประมาณ8คัน8คันนั้นอยู่ที่เราหมดเลย8คันนั้นอยู่ที่เราหมดเลย
โอ้ยก็อยู่ที่นี่หมดแล้วอะครับ
ที่เราหมดเลย ใช่ครับแต่ไม่รู้ว่าอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจมันยังมีหลายๆประเทศแต่เท่าที่รู้คือเท่าที่ซาโจ้ญี่ปุ่นเขาบอกว่าคุณแชมป์มีทั้งหมด8คันแล้วคุณก็ได้หมดแล้วทั้ง8คันแล้วเราทำราคาเนี่ยสตาร์ท
แต่เท่าที่รู้ประมาณนี้
10.9 แต่ละรุ่นก็จะไล่ลงไปแต่ผมให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำราคาที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
โอ้ยทุกคนก็คือพวงมาลัยขวามาเลยที่พี่เอาเข้ามาอ๋อ8คันคืออยู่กับพี่หมดเลย
พวกอะไรขวาเหมือนกันใช่ครับ ใช่แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องราคาที่เราทำในสมเหตุสมผลเรายังดูแลในเรื่องของ warranty 3 ปี 50,000 โลหลายๆคนกังวลว่า300 กะรัตไม่เห็นจะมีโชว์รูมไม่เห็นจะมีศูนย์บริการเลยแต่เราเนี่ยดีลกับบริษัทประกันภัยซื้อ warranty กลางให้ดูแลคุณ 24 ชั่วโมงเสียที่ไหนพังที่นั่นซ่อมที่นั่นเลย
เรียกได้ว่าเหมือนซื้อรถที่ศูนย์เลย
ใช่แต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่า GTR เนี่ยมันก็จะเป็นถึง specialist เฉพาะทางเราก็แนะนำเราก็ดิวในแต่ละที่ที่เป็น
ครับ
specialist ของ GTR ไว้ให้ด้วยอย่างสมมติว่านี่คุณซื้อรถที่เชียงใหม่เราก็จะมีอู่ที่อยู่ในเครือที่พอทำ GTR ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ยกเข้ามาที่กรุงเทพแต่ถ้าเราเป็นรถอย่างพวก Alphard Vellfire เนี่ยสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยมากกว่า 30 สาขา Alphard Vellfire ผมเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในรถของ Impact Car สามารถเข้า service ศูนย์โตโยต้าได้รับส่วนลด 10% ในเรื่องของ service บริการแล้วก็อะไหล่ด้วยเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
โหพี่เดียมทำสุดจริงทำถึง
คือเราต้องบอกอย่างนี้ว่าเราเป็น user ใช้มาก่อนและเรารู้ว่าปัญหามันกำลังจะเกิดอะไร
เราเจอมาก่อน
ใช่สมมติว่าวันนี้คุณอยู่เชียงใหม่คุณมาซื้อรถที่กรุงเทพรถพังคุณต้องโทรหาแล้วรถสไลด์รถมาซ่อมที่กรุงเทพ
ใช่
เพื่ออะไรอ่ะ
ไกลอีก
ถ้าผมซื้อประกันแล้วดูแลลูกค้าโดยที่แบบคุณไม่ต้องมาทะเลาะกับผมไม่ใช่ว่าผมไม่อยากรับผิดชอบลูกค้านะแต่เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าวันนี้ลูกค้าสบายใจได้ว่าโทรหาผมเที่ยงคืนไม่ติดตีหนึ่งตีสองไม่ติดเรามีบริษัทประกันภัยดูแลคุณในเรื่องของ service ตลอด 24 ชั่วโมงเป็น call center แยกของบริษัท300 กะรัตเลย
โอ้ย
ดูแลคุณสบายใจได้
เรื่องสเปครถดีกว่าพี่ตัวนี้เป็น
ครับ
Pure Edition
Pure Edition ครับ
500เท่าไหร่แล้วพี่
ตัวนี้เดี๋ยวครับอยู่ที่570แรงม้าครับ
637 นิวตันนะครับแรงบิดคันนี้บอกเลยว่าดึง
ครับ
ขนาดตัวเริ่มไหมทุกคนได้500กว่าม้า
ครับ
เรียกได้ว่าโอ้โหก็สุดแล้วแหละถ้าจะสุดกว่านี้ก็จะมีสเปคที่แตกแขนงออกไปเยอะ
โหดขึ้นไปใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อหน้ารถดีกว่าเกี่ยวกับการนำเข้าอะไรเงี้ยน้อย
ครับ ครับ
คือพี่แชมป์เนี่ยเพิ่งมาทำรถนำเข้าด้วย
เข้าเดือนที่3เดือนนี้ครับ
อ่ะเขาเพิ่งเข้าเดือนที่3
ใช่ครับ
กว่าจะเข้าแต่ละคันเนี่ยพี่มี story มีปัญหาอะไรไหม
โอ้เยอะแยะจริงๆถ้าเล่าไม่หมดเทปนี้ต้องมีประมาณสัก24 ชั่วโมงไม่พอเลย
เอาเท่าที่เราได้ไฮไลท์เลยพี่
คือมันก็เจอปัญหาในหลายๆเรื่องแหละเราเป็นมือใหม่เราอาจจะยังเรื่องเอกสารเรื่องอะไรเงี้ยไม่ครบถ้วนมีการตรวจสอบแต่เราก็ผ่านพ้นมาหมดเพราะเราทำกันแบบถูกต้องอย่างคันนี้เราต้องบอกเนี่ยเราเสียภาษีเป็นโมเดล
ครับ ครับ
2024 เราไม่ได้เสียโมเดลไป 2022 เพราะ rate ราคามันต่างกันเราเสียภาษีหน้า
ครับ
shelf ของกรมศุลกากรแบบเต็ม 100%
ได้ข่าวว่ากว่าจะเอารถคันนี้ออกมาได้นี่เหงื่อตก
มันก็เป็นบททดสอบแหละ
อ่า
เหมือนเราจะเรียนปริญญาโทอ่ะจะจบปริญญาโทต้องทำบททดสอบของอาจารย์ปริญญาโทมาก่อน ครับแต่
เรียกได้ว่า8คันนี่แป๊บเดียวผมว่า
คือเราทำราคาอย่างที่บอกครับสมเหตุสมผลแล้วก็ของแถมของเราในเรื่องของ
ครับ
warranty ลูกค้าสบายใจส่วนในเรื่องของแถมอย่างเงี้ยเรามี partner ที่ดีสมมติว่านี่คุณซื้อรถจาก300กะลาดผมจะมี membership ให้สามารถที่จะเอา
ครับ
membership เนี่ยไปอู่ AZC รับส่วนลดได้ไปบาวฟุ้งรับส่วนลดได้
อ๋อ โอ้ดีเลย
ไป ดีมเรสเปครับส่วนลดได้ไป Node.js รับส่วนลดได้เรามี partnership ต่างๆเนี่ยรวมไปถึงทะเบียนด้วยนะเป็นทะเบียนอย่างเงี้ยเอาบัตรนี้ไปปุ๊บรับส่วนลด 5% เลยลูกค้าก็สบายใจในการซื้อรถเราได้มากกว่าการซื้อรถอย่างรถคันนี้โปรโมชั่นในงานเรามีการแถมในส่วนของฟิล์ม wrap ใสเราก็แถมในเรื่องของ branding ด้วยในเรื่องของแบรนด์ที่เราเลือกใช้เพราะเราเองเป็นคนใช้รถเราก็อยากจะหาของที่ดีที่สุดตามมาตรฐานที่เราใช้เราแถมเป็นของเบาฟุ้งเลย
โอ้ของเบาฟุ้งเลย
ใช่มูลค่า 150,000 บาทของแถม
ใช่ครับถ้าไปทำก็แน่นอนเบาฟุ้งผมก็ใช้คือเย็น
ใช่ ฟิล์มผมก็ใช้ของเบาฟุ้งเป็นแอนตาติก้าตัวท็อปเนี่ยรายละเอียด detail แบบนี้เราแถมให้เราดูแลให้ลูกค้าเนี่ยมันเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแล้วก็สมเหตุสมผลด้วยลูกค้าก็เลยเลือกซื้อกับเราขอบคุณครับ
ใช่ ครับ โอเคว่าวันนี้ก็ได้ความรู้กับพี่แชมป์เยอะใครที่สนใจที่จะสั่งซื้อหรือจองหรือว่าอะไรเข้ามาสอบถามที่300กะลาดหรือว่าทักที่เพจ300กะลาดไลน์ได้เลย
ครับ ครับ คือต้องบอกแบบนี้ครับถ้าใครที่สนใจรถ New Car Import Car จริงๆ300กะลาดทำรถ
มีเยอะมาก
Premium Used Car ด้วยเป็นหลักอยู่แล้วหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำเป็นยังไงส่วนในของ
ครับ
New Car Import เนี่ยเราเพิ่งเริ่มอย่างน้อยเนี่ยให้โอกาสเราละกันถ้าคุณจะเลือกกำลังหาซื้ออยู่ลองเป็นตัวเลือกสักที่หนึ่งเข้ามาลองสอบถามเราเพื่อเราจะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้แบบเต็ม 100% ครับ
อันนี้พูดในเรื่องของแบบเท่าที่เคยออกรถกับพี่แชมป์มาจะบอกว่าปีหนึ่งนะทุกคนไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าพี่แชมป์ก็แถม
ครับ
warranty นะมี warranty เครื่องกล่อง
ครับ
KCU อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ใช้เลยก็ดีใจครับที่ไม่ได้ใช้
ครับ
เรียกว่าสบายใจเลยขับแบบสบายใจนะครับรถเครื่องดีอะไรทุกอย่างวันนี้ก็ขอบคุณพี่แชมป์มากๆเลยครับที่มาสละเวลาให้ผมมาช่วยถ่าย
ครับ โอ้ขอบคุณครับ โอ้ยต้องขอบคุณ Motoplaza ครับที่สละเวลายอด sub เป็นล้านล้าน sub
โอ้โหครับสาธุครับ
เสียเวลามารีวิวรถให้กับผมครับขอบคุณน้องชายคนนี้เสมอครับนะฮะ
ครับผมครับว่าวันนี้ไม่ใช่คลิปคอนเทนต์อะไรปกติอยากรีวิวจริงๆให้คนที่สนใจจริงๆมาดูคลิปนี้แบบว่าชอบรถเหมือนกันมาดู
ครับ ได้ครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ